เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านดิฉันนางอรสาบุญญาพงศ์ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์สำหรับวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ b e t practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนในหัวข้อเรื่องการจัดก,กิจกรรมการสอนวิชาภาษาไทยโดยผ่าน Google Application ด้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกับด้านสำหรับชั้นมันธยมศึกษาปีที่สองที่มาและความสำคัญของนวัตกรรมที่นำเสนอ ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพและเสริมสร้างบุคลิกภาพของคนในชาติให้มีความเป็นไทยเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทำให้สามารถประกอบกิจธุระการงานและดำารงชีวิตร่วมกันในสังคมประชาชาติได้อย่างสันติสุขและเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ แต่เนื่องจากสภาวะสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันกำลังประสบป,ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019จึงทำให้การเปิดภาคเรียนเลื่อนออกไปแต่ด้วยนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทองได้กำหนดให้สถานศึกษาจัดก,การเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสานหรือรูปแบบต่างๆตามความเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ครูผู้สอนจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ site, และรูปแบบออนนไล์การเรียนแบบสลับวันเรียนเลขที่คู่เลขที่คี่และอาจส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทยผู้สอนจึงได้เห็นความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาโดยสร้างห้องเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom และสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet การสร้างแบบฝึกทักษะและแบบทดสอบผ่านช่องทาง Google Forms รวมทั้งสรุปเนื้อหาบทเรียนต่างๆได้อัปโหลดไว้ใน Google Classroom เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาและควบคู่กับการเรียนในรูปแบบออนไลน์ site, แล้วนำความรู้ที่ได้มาสรุปในชั้นเรียนเพื่อให้นักเรียนได้เกิดทักษะต่างๆได้ด้วยตนเองและส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานเพื่อสร้างชุดกิจกรรมกับหออโครงประภาทานทองแดงโดยผ่าน Google a p p l i ิเคชันโดยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกับด้านของนักเรียนชั้นมัธย,ยมศึกษาปีที่2ให้มีประสิทธิภาพ75-75เพื่อศึกษาค่าดัชนีประสิทธิผลของชุดกิจกรรม กับหอโครงประพาทานทองแดงโดยผ่าน Google Application ้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกับด้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ทบ9เพื่อเปรียบเทียบผลสำเร็จทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนจากการจัดก,กิจกรรมการสอนวิชาภาษาไทยโดยผ่าน Google Application ้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกับด้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 9 ขั้นตอนในการดำเนินงานครูผู้สอนใช้กระบวนการ PDCA โดยการดำเนินการดังนี้ค่ะขั้นวางแผน (Plan) ครูผู้สอนทำการศึกษาหลักสูตรและกำหนดจุดประสงค์การเรียนรวมทั้งศึกษาทฤษฎีต่างๆโดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบการสอนห้องเรียนกลับด้านขั้นดำเนินการ (Do) ครูผู้สอนสร้างห้องเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom แล้วส่งรหัสชั้นเรียนให้กับนักเรียนโดยผ่านช่องทาง Google Line ชั้นเรียนรายวิชาภาษาไทยนักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนโดยทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form นักเรียนเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet ตามตารางเรียนนักเรียนทำแบบฝึกหัดผ่าน Google Classroom และศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากสื่อการเรียนการสอนและสรุปเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูอัปโหลดไว้ในห้องเรียนออนไลน์หลังจากที่นักเรียนกลับมาเรียนในชั้นเรียนนักเรียนนำความรู้ที่ได้มาทำแบบฝึกหัดและนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนในรูปแบบกลุ่มและสรุปผลอภิปรายร่วมกันนักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนผ่าน Google Classroom และสามารถทราบผลสอบได้ทันทีและครูผู้สอนสามารถตรวจสอบคะแนนได้จาก g Google Sheets ขั้นตรวจสอบเช็คโดยครูผู้สอนตรวจสอบประเมินผลการตรวจสอบการเรียนรู้ขั้นปรับปรุง action เมื่อพบปัญหาครูผู้สอนจะทำความเข้าใจกับผู้เรียนทันทีและคอยกระตุ้นให้ผู้เรียนทํากิจกรรมได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นหลังจากใช้ชุดกิจกรรมเรื่องกาบพอโครงประผ้าทานทองแดงโดยผ่าน Google Application ด้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกลับด้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ทับโดยพบว่าค่าประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมมีค่าเท่ากับ79ต่อ82ซึ่งมีค่าสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่าดัชนีประสิทธิผลมีค่าเท่ากับ0.73 และพบว่านักเรียนที่ใช้ชุดกิจกรรมนี้มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนที่ระดับในยะสำคัญทางสถิติ0.05ปัจจัยความสำเร็จ ครูผู้สอนมีความตระหนักและเห็นความสำคัญของภาษาไทยมีความรักเมตตาประพฤติตนตามหลักจรรยาบัณวิชาชีพครูมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ได้รับรางวัลสมาริที่เชิ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาโซริน นักเรียนรักการเรียนรู้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการเรียนได้เป็นอย่างดีและสามารถนำองค์ความรู้มาออกแบบผลงานชิ้นงานได้อย่างสร้างสรรค์มีทักษะด้านความเป็นเลิศทางวิชาการได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการประกวดเขียนเรียงความในหัวข้อของดีเมืองสุรินทร์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ2565 ผู้ปกครองให้ความสำคัญและสนับสนุนส่งเสริมการเรียนของบุตรหลานผู้บริหารสถานศึกษามีการควบคุมกำกับติดตามนิเทศอย่างจริงจังและต่อเนื่องบทเรียนที่ได้รับทําให้ครูผู้สอนมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนในรูปแบบผสมผสานครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นตัวชี้วัดที่ควรรู้และต้องรู้บูรณาการกับวิถีชีวิต ยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลธรรมชาติของรายวิชามีการวัดและประมินผลที่ยืดหยุ่นและหลากหลายมีการกำกับติดตามประมินผลการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ line, <c oughs> การเผยแพร่ผลงานการได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับมีการเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ facebook นางอรสาบุญญาพงษ์และห้องเรียนภาษาไทยครูอรสา การได้รับการยอมรับได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนดีเด่นในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการนิเทศชั้นเรียนด้วยระบบออนไลน์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณนายบุญศักดิ์บุญจูงผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขรภูมิพิสัยนายเวรัตพนารัตรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ครูและบุคลากรทางการศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดทำนวัตกรรมเพื่อจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยและท่นนานคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมรับชมการนำเสนอในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ